นี่จะมาแกะกล่องนะคะ กล่องสับของเราให้ดูว่าอุปกรณ์มันมีอะไรบ้าง และนี่คือตัวจริง จะทำของจริงๆนะจ๊ะ อันแรกมันคือนี่ ที่เปลี่ยนตอนสไลด์นะ ที่รูดปึ๊บปึ๊บปึ๊บกันมือนะจ๊ะ อันนี้ที่กรองไข่ขาว ถ้าจะไม่ผิดนะ ต่อไป อันนี้คือที่รองนะคะ มีแบบว่ารองน้ำกันน้ำแบบใส่น้ำแล้วก็เขย่าเขย่าต่อไปอันนี้ปึ๊บฝาปิด เดี๋ยวทำให้ดูเป็นยังไงแป๊บนึงอ่ะดูนะจากนี้ก็ไปใส่ปึ๊บเสร็จกินเอง แล้วมันมีสองแบบนะคะ คือเราเลือกดูเลยว่าเราจะเอาแบบไหนนะ มันจะมีที่จับอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะเราดู อันนี้คือมันแบบฟึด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 เราก็จะเอาพวกนี้ที่มันมีตัวเลือกเนี่ยยัดใส่ลงไปตรงนี้นะคะยัดใส่ลงไปตรงนี้ แล้วก็วางผักแล้วก็เครื่องสไลด์ปุ๊บ อันนี้คือเสร็จ แต่ถ้าสมมติใครไม่เอานะ อยากได้แบบสไลด์ก็คือดึงตรงนี้ออกเจาะอ่ะพอเราดึงออกเสร็จแล้วปุ๊บปิดขูดพวบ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 มันก็จะไหลลงตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าใครใช้ตรงนี้อ่ะไม่ต้องกลัวมันจะมีเศษแล้วสกปรกทำยังไง เอานี่เกี่ยวปุ๊บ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 เสร็จทำไมต้องซ้ำเสียงมากวะโอเคเดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะจ๊ะอ่ะตรงหัวเปลี่ยนด้านบนนะคะ มีแบบนี้ลายที่หนึ่งลายที่สองเราต้องระวังมากเลยเพราะเราโดนแบบแล้วเราหนึ่งเพราะมันคมเวอร์เลย มันเกินราคามากคุณภาพ แล้วก็ลายที่สามและลายที่สี่และลายที่ห้าแต่ละลายนะคะลายเส้นจะไม่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะแปะรูปให้ดูนะว่าเป็นยังไง ต่อไปด้านล่างนะคะ ทุกครั้งที่เราจะสไลด์ในด้านล่างนะ เราจะต้องติดอันนี้ก่อน เอ้ยผิดด้าน <laughs> ติดอันนี้ก่อนนะคะ ห้ามลืมเด็ดขาดนะ เพราะไม่งั้นมันจะกดไม่ลง มันจะเป็นรูเห็นไหมพอเราติดเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะและอันนี้ก็จะมีให้เลือก2มีด เราเลือกเองเลยว่าจะเป็นแบบไหน จะแบบเล็ก สี่เหลี่ยมเล็ก หรือจะเอาเป็นแบบใหญ่ และก็จะมีตัวแถมก็คืออันนี้เป็นสำหรับที่กรองไข่แดงนะคะ แค่นี้เองไปลงมาทำกัน อันนี้เราจะลองเป็นแบบสไลด์เปลือกก่อนนะ วิธีเสียบนะคะ เอาด้านนี้ลงปึ๊บ ปิด เสร็จ เสร็จแล้วก็ระวังมือด้วยนะเจี๊ยบ เริ่มได้เลยนะ ลองไปด้วยกันปึ๊บ อุ้ยดีว่ะ ดูดิ หาย <laughs> แล้วดู นี่ก็อยู่ในนี้เลย ทางที่ดีนะคะ เลือกปอกเปลือกก่อนดีกว่า อย่าปอกจากด้านนี้ค่ะ ซึ่งที่ปอกเปลือกก็มีผลิตภัณฑ์หนึ่งนะ แถมดำๆนี่เลยหยิบมาใช้กันนะจ๊ะ ใช้ไชเท้านะคะ เพื่อมาดองนะ แล้วก็เสียบนี้ไว้ก่อน ปุ่มนี้มันจะขยับได้นะคะ แล้วก็จึงเข้าไปเลยชึบ ความจริงอะ่ะ มันมีอีกวิธีทำให้ง่ายกว่านี้นะ เราเนี่ยสรรหาทำให้มันยากเป็นมือใหม่ นี่ เป็นไงดูดิ เป็นตะแกรงเลย เราก็เสียบลงไปแล้วนะ ค่อยๆกด ค่อยๆกดลงไปแล้วก็ปึ๊บดูนะปึ๊บใส่ไชเท้าทั้งหมดอยู่ในนี้ แล้วเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะ นี่เฮ้ยชอชอชอตามต้องการเลย ขนาดใหญ่เท่ากันตามต้องการเลย แค่นี้เองจ้า อยากได้เล็กก็ได้เล็กนะ อยากได้ใหญ่ก็ได้ใหญ่แล้วแต่เรา เดี๋ยวเล็กเนี่ยเดี๋ยวจะทำเป็นแบบแครอทให้ดูนะจ๊ะชึกโอ้ยคืออะสถานสะเทือนปัตตภีแล้วเรามาดูกันดีกว่าข้างในเป็นไง โอ้ my god เฮ้ยมันไม่จกตาแต่มันก็ต้องใช้แรงนิดนึงนะ ถ้าใครอยากได้ที่แบบเส้นที่แบบเล็กเท่ากันเห็นปะดูดิ เฮ้ยไม่จกตาไม่จกตาคือดีคือดี นี่จะสาวพี่จะทำอะไรดูนะจ๊ะ หลังจากที่แครอทเราปอกแล้วใช่ปะมีดตรงเนี้ยมันมีให้เลือกหลายอย่างมาก ว่าคุณจะเอาแบบนี้เห็นปะสี่เล็ก หรือจะแบบใหญ่นิดนึง หรือจะเป็นแบบเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ หรือจะเป็นฝอยๆแบบนี้เราเลือกได้เลย แต่นี้อันนี้เราอยากทำแบบนี้เนื้อจะเป็นแบบนี้ใครที่ขายส้มตำนะคะ หรือใครที่ชอบไปทำสลัดหรืออะไรนะโหตัวนี้จัดวิธีทำง่ายมาก และคมกว่านี้ก็ไม่รู้จะหาที่ไหนแล้วแล้วราคาขนาดนี้ดูนะ เนี่ยแค่เนี้ย ปึ๊บป๊าบป๊าบป๊าบเนี่ย หรือถ้าใครกลัวแบบมือจะโดนนะเราก็จะมีอันนี้ให้ นี่ตึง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  สไลด์เพลินเกินห้ามใจมากเดี๋ยวเราจะให้ดูแบบอื่นนะว่าถ้าได้เป็นยังไงไม่ได้แกะออกก็ง่ายมากดูดิแค่เนี้ย อ่ะ เราลองใส่แบบไหนดีแบบนี้นะ ดูนะ ปึ๊บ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  อ่ะลองดูกันว่าข้างในเป็นยังไง มันจะต่างกันเล็กน้อยเห็นไหม เห็นไหม แบบฝอยๆกับแบบเป็นสี่เหลี่ยมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ เออ หรือจะมีอันนึงอ่ะ แบบนี้ก็ต้องคอยระวังมือเด้อสูเด้อ มันคมเด้อสูเด้อบาดโดนบาดไปแล้วเด้อ เห็นอย่างนี้คือมันคมหลาย อ่ะอย่างนี้นะคะอันนี้ อุ้ยอันนี้ดูยากอยู่ นี่ อ้อยอันนี้เป็นแบบสับใหญ่ มาดูกันว่าข้างในเป็นยังไงนี่จะเป็นอย่างนี้ แบบนี้ หรือถ้าอันนี้ก็แบบพวกฝนขิงพวกอะไรทั่วๆไปใครสนใจสั่งได้นะคะอันนี้นะราคาแค่100 บาทนะแล้วก็ส่งฟรีด้วยใครสนใจสั่งได้เลยนะคะแล้ววิธีการล้างก็ง่ายทุกอย่างง่ายหมด อุปกรณ์มีเยอะมากมีทั้งแบบกดชุบเป็นแบบสี่เหลี่ยมเมื่อกี้เราทำให้ดูแล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูอีกทีนะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะเราใช้เครื่องนี้ ติดลงข้างล่างตรงนี้ ปึ๊บ เสร็จแล้วเราก็เอาไอ้ตัวสี่เหลี่ยม ปิดข้างบนตรงนี้ เห็นไหมปุ๊บ แล้วเราก็กดลงไปฟุ๊บมันก็กลายเป็นแผ่นนี้เลย ใครสนใจจิ้มในตะกร้าได้นะจ๊ะของดีมีไม่บ่อยเดี๋ยวหมดนะจะบอกให้และจะเสียดาย ฉันลองทำข้าวยำเกาหลีมันง่ายมากเลยนะเธอ ส่วนผสมมันแค่วุ่นวายแต่ว่ามันทำง่ายมากๆ นี่ซอสโคชูจัง แครอทนะคะ ถั่วงอกผักโขม เนื้อสไลด์ เห็ดหอมแห้งนะแล้วก็แช่น้ำผัดแตงกวาแค่นี้เองทุกอย่างนะเอามาผัดน้ำมันงากับรสดีแค่นั้นเลยส่วนอันนี้ใส่น้ำมันหอยรสดีน้ำมันงาน้ำตาล จบ แค่นี้ อร่อยลองดู แล้วเราก็คลุกไปอย่าไปเสียใจอย่าไปเสียดาย กลายเป็นข้าวคลุกกะปิ <laughs>